Yeah.
ค้างไว้ก่อนค้างไว้ก่อน 3 2 1เฮ้ยโอเค
เอาเอา Yes sir.
Oh my god.
มา Good morning ครับ เป็นยังไงบ้างครับ สวยสับไหมครับ สวยเปล่าไหมครับ นี่สวยมากเข้มอะครับ Yes sir.
บิดเกินกลัวตำรวจจับเหมือนกันนะครับ
แต่ตำรวจยังไม่ลง
ใช่ เป็นไงครับ
ครับ
สวยพอใจไหมครับ
เฮ้ยแต่ว่าไปคุณก็สวยได้เหมือนกันนะ
เออ
เฮ้ย
เขาจะยัดเยียดให้ผมสวยให้ได้เลย
มันก็อยากให้คุณเป็นสิ่งที่สวยงามบนโลกใบนี้สอง
ว้า
พอจะเป็นให้ได้ไหมครับ
ได้เลยครับ
เอ้ย
ผมพูด
แต่ผมไม่เคยทิ้งคุณนะครับ Always by your side, bro. Yeah, it's my bro. เฮ้ยเดี๋ยวคอนเซ็ปต์คนสวยไม่สวย
อะไร เพื่อนนอกเรื่องอ่ะยังไงโอเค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 
มา bro ไม่ได้มา bro ไม่ได้เราต้องคนสวยวันนี้
He's not my bro, he's not my bro.
Yeah, we are sisters, right?
Okay.
Sisters. Not bro for today, but sisters for today, okay?
ฮะ
Okay, sister นะ วันนี้ sister ไม่ bro นะ วันเดียววันเดียววันเดียว sister ไปก่อนก็ได้
เอาที่เขาสบายใจเลยครับผมก็โอเค
เออ sis sis แล้ววันคือแบบเอวเอวบิดว่า sis
คืออยากจะบอกว่า
เออ
จะเป็นอะไรก็ได้ขอให้เป็นคนดีพอครับ
อ๋อไม่เป็นคนดีอะเป็นอยู่แล้ว แต่เป็นของเราได้เปล่า
เดี๋ยวโอเคงั้นเดี๋ยวผมจะเป็นเด็กดีของพี่ดังเองครับ
เฮ้ยเห็นไหมเก่งมากเก่งมาก
เนี่ย
เมื่อวานสลับกัน เมื่อวานคุณเป็นพี่ วันนี้ผมเป็นพี่แล้วกันนะ
ได้ครับ
เอ้ยไม่ใช่ผม อะไรเดี๋ยวฉันเป็นพี่
วันนี้เขาจะเป็นทุกอย่างเลยครับจะเป็นซิสจะเป็นโบรจะเป็นพี่
ไม่ bro ไม่เป็นไงวันนี้เป็น sis
เป็นทุกอย่างยกเว้นแฟนครับตอนนี้
งั้นเรื่องเป็นแฟน
อ่ะ
เป็นแฟนกันไหมล่ะ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ล้อเล่นของแบบนี้ต้องเก็บไว้
ขอรอเลยนะ
ไม่
เอาหยอกหยอกหยอกโอเคโอเค
ของแบบนี้ต้องเก็บไว้โอกาสดีๆ
อะไรเพื่อนจะไปไหนฮะอะไรอินเดียหลุดครับอินเดียหลุดมา
อินเดียเลยอินเดียเลย
อ่ะวันนี้นะครับจุงดังนะครับก็มาใน
ครับผม เสีย
ธีมอะไรนะ
ไม่มีอะไรพูดต่อ
เป็นเสียบ นะครับ
เสียผิดแล้วครับผิด นะครับวันนี้
โอเค โอเคครับ
เออมาหาไม่เจอ
อ่ะเอาเป็นว่าจุงดังนะครับวันนี้ก็มาในธีมนักผจญภัยเดี๋ยว
นักผจญไปครับ
นักผจญภัย ขยี้เสื้อขยี้ใจนะครับผม
นี่
ขยี้พอใจไหมครับ
น่ารักเลยครับ
ครับ แต่ ว่าวันนี้นะครับผมเราก็มีนักผจญภัยคนอื่นอีกมากมายเลยครับผมทุกคนอยากเจอพวกเขาไหมครับ ถ้าทุกคนอยากเจอ People make some noise. Let's go.
กลับขวานะ